สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าครับผม สิพาออกหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็จะใส่เบ็ดปลาดุกครับผม นำท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งครับพี่น้อง สิทุ่มหนึ่งแล้วครับผม นี่ 6 โมงกว่าๆ สิทุ่มหนึ่งแล้วครับผม สิพามาใส่เบ็ดปลาดุกครับ แต่บ่ทันได้ใส่ครับผมนี่ มื้อนี้สิไต่ไฟใส่เลยครับผม ก็จะเป็นหมายมื้อคืนนี่ครับผม ก็เลยสิมาซ้ำมื้อนี้ครับ ก็เห็นหลายแต้มหลายตัวอยู่ครับผม เบ็ดก็คือเก่าครับ 30 หลังครับพี่น้อง เอ้า ไปทารุณทาชมกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ เอาครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่มาเมื่อกี้นี่กายมาประมาณสองสามหลังครับ แล้วยินเสียงปลาสวบอยู่ทางหลังผมนะครับ เบ็ดที่ใส่มาเมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะ ก็ประมาณส่ำนี้แหละครับผม พอดีใส่ 6 โมงกว่าครับผม ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆ นะครับ เอาครับ ไปลุ้นไปยามนำกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ไปครับผม มาครับ กะเบ็ด 30 หลังเนาะครับ มื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใด ได้ยินสิปลากินเบ็ดอยู่ จับจับจับอยู่ บ่รู้ว่าจะเป็นปลาหยังครับผม คิดว่า โอ้ บ่ร้อนครับผม โอ้ พี่หลังพี่ครับผม โอ้ ดุกครับ ดุก สิได้บ่ได้ โอ้ ติด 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 เดี๋ยวนะครับ ติด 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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ถอดบ่ได้เด้อ ของหญ้าครับ ของหญ้า โอ้โห โอ้โห บาด โอ้ แต้มแรกแหกหมานครับผม มาที่ไหนครับ โอ้ เหลืองเอิมเซิมนะครับผม โอ้ คักคัก โอ้ เขาคลองเป็นของเฮาครับผม ตรงนั้นเป็นของเขา เอาเขาคลองดีกว่าครับ หลุดพอดีครับผม เอา มันหมานครับผม แต้มแรกแหกหมานครับ โอ้ ปลาดุกเหลืองๆ ครับผม เอา ก้อนใหญ่ไว้ครับ ตัวใหญ่ขนาดครับ แบบนี้แม่ครับ แจ๋วนะครับเนาะ ก้อนเหยื่อก็แบบนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ใส่เสียไปครับผม ตามไปคือเก่าครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ว่าสิมีตัวมากินอีกบ่ <laughs> บ่แน่นะครับ ไม่แต่ก็มากินหลังเก่านะครับเนาะ เอ้ย เรียบร้อยครับ ไปครับผม มันหมานครับ แต้มแรกแหกหมานของเรามาแล้ว อู้ ใส่งามเลยครับ มีอาการครับหลังนี่ น่าจะ โอ้ เบาๆ น่าจะเป็น โอ้ ปลาเข็งครับ <laughs> ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เนาะ ปลาเข็งก็เอาครับผม โอ้ นี่ครับ โอ้ ใส่คำไปนี่ก็ยังมีมากินอยู่ครับ ปลาเข็งครับ น้ำมันขึ้นนะครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกคืนเดียวครับ น้ำเต็มไฮ่นาเลยครับ ทีแรกน้ำนี่สิแห้งขอดหมดเลย <laughs> ปลาดีดน้ำตบแตบตบแตบแล้วครับ บัดนี้ฝนมาแล้ว โอ้ย ลิบเลยครับ ปลาเข้า ท่วมเลย กกหญ้า ใส่คือเก่าครับ แต้มสองก็เป็นปลาเข็งครับ เกี่ยวกับลง จักติดหยังครับ เสียบบ่ลง อ๋อ โอเคครับ ไป แต้มสองปลาเข็งครับ แต้มสองปลาเข็ง โอ้โห ตกหลุม ตกหลุม โอ้ นี่ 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 โอ้ นี่ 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 เออ เนาะ อ๋อ เนาะ ติดหญ้าครับ ติดหญ้า โอ้ ดึงหญ้าออกซะก่อนครับ โอ้ ไปแล้วบ่ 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 ยังครับ โอ้โห โอ้ เรียบร้อยครับผม เอา แต้มสองครับ เหมาะเจาะเลยครับผม แต้มสองครับ แต้มสอง โอ้ แจ๋วครับ โอ้โห โทษ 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 โอ้ ห่าวแท้ ฝนตกครับ โอ้ โทษ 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 อย่าเด้อ ฉันไม่อยากโดนนะ เอา แต้มสองครับ มันๆ ครับผม เอา คือเก่าครับผม ใส่ไว้คือเก่านะครับ โอ้ กอหญ้ายังไงนะครับ เอา ไปครับผม มันหมานครับ แต้มสองครับ ปลาดุก โอ้ ได้การครับ บ่าหลังเดียวครับ ออกจากหลังนั้นมากับพอดีหลังนี้นะครับ ไป นี่ครับผม เบิ่งหลังนี่ครับผม ตีงหยุดๆ หมู่กระแตอยู่ครับ บ่รู้ว่าปลาหยังครับผม เบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับ คันเบ็ดจมน้ำเลยครับผม นี่ กอเข้าตีงหยุดๆ อยู่ครับนี่ แต่บ่ได้เห็นโตครับผม โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ ใส่ โอ้โห จมน้ำแล้วครับ เดี๋ยว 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 ปลดเลยครับ ปลดเลย ย่านบ่ได้อยู่ครับตัวนี้ เกี่ยวแฮงครับผม ได้ครับ ได้ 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 โอ้ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผม โอ้ เบ็ดจนจำเลยครับผม เอา มันหมานครับผม เขาของเป็นของเฮาครับผม กรึบ แล้วก็นิ่งอย่างเนาะ อ๋อ โอเคครับผม โอ้ ใส่งามๆ ครับ คันเบ็ดจมน้ำเลยครับผม ได้การนะครับ ได้การ ตามเหยื่อไว้ครับ โอ้ย ตัว หมูกระเทศ เอาครับผม นี่ก็มีอาการ เอ้า เท่านี้ก็ถืกครับผม โอ้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เอา เตรียมเอาตัวครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ฮึบ อื้อหือ โอ้ กินแล้วครับ โอเคครับ ก็เขาตีหัวแม่นั่นครับ นี่ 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 แม่นี่ครับ ก็เขาตีเงียบๆ อยู่ โอ้ เป็นตาได้บ่เนาะ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย ปลาหยังวะ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย ปลาดุกใช่เนาะ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอาขึ้นมาก่อนครับ เอาขึ้นมาก่อน เกี่ยว เกี่ยว โอ้ย เกี่ยวกว่าเขา โอ้ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ขึ้นฮอดฝั่งฮอดอันนั้นแล้วก็โอเคครับ ได้แฮงครับผม ใส่งามครับ ใส่งาม โอ้ หนักโอนโตนครับผม โอ้ย เอา เรียบร้อยครับ หลุดใส่ของพอดี <laughs> โอ้ ปลาใหม่ๆ ครับ ใส่ของพอดี เออ วุดวิดครับผม ปลาดุกปากมันพลอยอยู่แล้วครับ ใส่ไหมครับ ปลาดุกปากมันพลอยอยู่แล้ว โอ้ ไปครับผม ไปกันใหม่ ครับ หลังนี่ครับผม จนมิดครับ จนมิดครับผม โอ้โห นี่ครับ จนมิดคันครับผม น้ำลิบเลยครับผม <laughs> โอ้ มิดคันเลยครับ โอ้ กอหญ้าครับ กอหญ้า อย่าว่าหลุดเด้อ อย่าว่าหลุดเด้อ อย่าบอกมันเด้อ อย่าบอกมันเด้อ โอ้ย น้อยเดียวครับ น้อยเดียว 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 โอ้ย หลุด โอ้ย กอหยังมานี่ โอเคครับผม อุ้ย หวาดเสียวขนาดเลยครับตัวนี้ หลังสุดท้ายพอดีครับ มันๆ ครับผม บ่ว่าได้เด้อ บ่ได้เข้าของ <laughs> เอา โอเคครับ เรียบร้อยครับ คันมิดน้ำนะครับ วิดวิดวิดครับผม คันมิดน้ำเลย พอดีเลย ใส่ใบไม้ครับผม คันมิดน้ำ ไปครับ ตัวหนึ่งครับผม นี่นี่นี่ คอเขาตีงยุบๆ เลยครับ เอา เอา โอ้ ปลาดุกคือเก่าแหละครับ เข้ามาใส่เบ็ดปลาดุกครับผม โอ้ย เกี่ยวคักแท้เนาะ โอ้ เกี่ยวคักแท้เนาะ โอ้ เกี่ยวคอเขาเด้อ เกี่ยวคอเขาเด้อ โอ้โห หลุดซะเนาะ โอ้ ไปครับ โอ้ เอาครับ มันหมานครับผม นี่ครับ เกี่ยวคอเขาครับ เอาครับ ตามนี้ไว้คือเก่าครับ ใส่ไว้ครับ ไม่ใช่ไม่โตมากินอีกครับผม สวยงามครับ สวยงามอยู่ ไปครับ เอาครับผม เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานนำกันครับผม รอบนี้อาจจะบ่ให้เบิ่งครับ เพราะว่าจะเก็บเบ็ดแล้วก็รื้อกลับเลยครับผม เพราะว่าแบตยังเปอร์เซ็นต์เดียวครับ บ่ได้ชาร์จแบตมานะครับเนาะ ไปสรุปผลงานนำกันเทื่อเดียวครับ บาดกลับบ้านครับผม กะรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็เก็บรื้อกลับบ้านเลยครับผม ไปครับ เอาครับผม ก็มาฮอดบ้านฮอดเฮือนครับผม มือผลงานครับ โอ้ย ปลาดุกครับ มีแต่แม่ใหญ่ๆ ครับมื้อนี้ รอบสุดท้ายก็บ่ได้ถ่ายให้มันครับ ได้สามแต้มสามโตครับผม มันครับ ปลาดุก ปลาดุกทั้งนั้นครับ ปลาเข็งบ่หลายมื้อนี้ บ่คือมื้อวานนี่ครับ มื้อนี้มีแต่ปลาดุกครับผม เนื้อๆ ครับมื้อนี้ โอ้ มันๆ ครับผม เอ้า คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม